เป็นยังไงพี่น้องงวดนี้เป็นยังไงคะหมานกันในบอคะ อาจารย์นั่นก็ว่าดีอาจารย์นี่ก็ว่าดังเป็นจังไดคะถิ่มแฉววะคะ ส่วนทางนี้ค่ะสีฟ้าป่างงางเลยค่ะงวดนี้ค่ะ งวดไหนก็งวดนั้นงวดใดก็งวดนั้นบ่ได้ว่าค่าผงชูรสบ่ได้ว่าค่าเกลือค่าปลาทูค่าปลาแดก ถือกินตลอดค่ะ สู้กันต่อไปค่ะสู้ไปสู้ไปสร้างมีความหวังค่ะอีก15มื้อเจอกันไหมนะคะ มึงโลดมึงโลดอะไรก็ว่าดีว่าดังตามแล้วตามอีกทางนั้นทางนี้ โพดโพบักโมบักแตง โพดโพมันจะไม่ผู้ขาถือตายมันจะเคลียร์ตีเบามาละศูนย์สี่คือเก่า อีก15มื้อ ตามอีกแล้วค่ะเกิดหยังขึ้น สวัสดีพี่น้องเป็นยังไงล่ะ ยามเช้าวุ่นวาย ยามบ่ายก็ตื่นเต้นตกยามเย็นไปจังไดคะ เด็กปนเด็กแก้วบ่คะ ถูกหวยรวยเบื่อกันบ่ มีไข่เหลือบ่ล่ะไข่นะคะ มามาเหลือบ่ มามาเหลือก็ต้มลงไปค่ะใส่น้ำหลายๆนะคะ เสียสดน้ำเสียท้องยึงๆเข้าไว้ค่ะมันได้สิอิ่มสิพี่นะคะพี่น้องค่ะ อันโชคดีแรกอาจถึงแล้วปลากระป๋องแมนบ่คะ นั่นล่ะนั่นล่ะทางนั้นก็ว่าดี ทางนี้ก็ว่าดังไปจังไดล่ะ ทิมแจวบ่ คือหมานอยู่ หันหมานอยู่ก็ดีใจนำเด้อ หันบ่หมานกะ สู้ต่อไปงวดสิมาจ้า ไปพ้อกันใหม่ค่ะ
อ้ายฮักเจ้าอีหลีอีหาอัปปีน้องมักอายบอ
กูสิหักหาแม่มึงบ่บักหาคอยงออย่ามาหาเว้า
หน้าเจ้าคือยุงส่วนหน้าอายนั่นคือนกเขา
เจ้าสาบักสันดันมาอย่าเว้าบ่คือนกเขามึงนั่นคือลิง
อายสิโจกก็ได้
แต่อายห้ามโจกผู้อื่น
อายสิโจกข้ามวันข้ามคืน
สินั่งหรือยืนก็แล้วแต่อาย
ตั้งใจฟังเด้อผู้สาวเลวัดนั่นซื้อนางไอ
โอ้ยบักฮามึงกาว่าไปผู้บ่าวนางไอ
บ่าวนางอาย
ชื่อว่าคูลู
อา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องค่ะเป็นยังไงเนาะมื้อนี้เป็นยังไงเนาะได้ป่นได้แจ่วบ่คะได้กินหมูกระทะมามาครับมื้อนี้ค่ะหมานกันบ่หมานกันบ่โศกกันแน่บ่ลงทุนเป็นยังไงมื้อนี้น่ะยามเช้าก็วุ่นวายยามสายก็ตื่นเต้นตกตอนเย็นได้กินมาม่าหรือหมูกระทะครับพี่น้องพวกเจ้าได้ฮ้องหรือว่าได้เฮบอกมาดูค่ะคันบ่หมานก็สู้กันต่อไปนะคะทางเกียรติทางข้าก็ว่าดีทางขี้เกียมก็ว่าดีทางกับแก่ก็ว่าดีทางงูก็ว่าดีทางเต่าก็ว่าดีเป็นยังไงคะถิ่มแขวบ่ขาสีฟ้าปางงางบ่คะหันขาสีฟ้าก็สู้ต่อไปลุกขึ้นมาสู้อีก15มื้อค่ะพี่น้องค่ะสู้ต่อไปจ้า
ถึงบทลายก็ต้องลาย สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบ สิมาหวานจอยจอยทางคอยแม่นบ่เอา
พี่เน้นเอ้ยหลายวันกายมานี่มีอาการเป็นหลายต่างย่านแต่ทางฝ่ายน้องสิตายทิ่มบ่ยังอยากมาสั่งพี่ไว้หานางจากตายนี้เจ้าอย่ามีคนหักผู้ใหม่มาแทนน้อง
ตัวเธอ
ส่วนของไข่แม่นสิตายเสียสิ้นวิญญาณไปเกิดชาติใหม่
ไข่
สิละลึกชาติได้แม่นไก่ไก่สิล่วงตามสิไปเกิดอยู่ฝากน้ำคนละแผ่นดินเขียวน้องสิเที่ยวทางลัดศอกหาจนพอ